เราจะมาดูแบบรายเดือนแรงสั่นสะเทือนแบบรายเดือนของคนที่เกิดในวันพุธไปดูพร้อมกันกันเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ มา วันพุธ รวมนะคะแรงสั่นสะเทือนรายเดือนของผู้ที่เกิดในวันพุธจ้ะ ไพ่ใบแรกคือดีมากไพ่ประจำตัวคือ perfect มาก ไปดูเลย โอ้ยงานดี โอ้โห สิ่งที่ขอไป แรงสั่นสะเทือนแรงสั่นสะเทือนของคุณนี่คือแรงจนกล้องหลุดลงมาเลยนะคะ สิ่งที่คิด สิ่งที่หวังเอาไว้เนี่ยอยากจะ มีความสมบูรณ์แบบในชีวิตให้ได้มากที่สุด แล้วก่อนหน้านี้เป็นยังไงบ้างคะ ภาพโดยรวมของคนที่เกิดวันพุธนะคะก่อนหน้านี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จอยู่นะในชีวิตแล้วก็บางท่านก็อาจจะ คือเรียกได้ว่า เดินออกมาจาก ความสัมพันธ์ที่ห่วยห่วยแย่ๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มาเริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะ ในอนาคต คนที่เกิดในวันพุธภาพรวมของเดือนนี้นะคะ คุณจะมีเกณฑ์การ เริ่มต้นใหม่กับชีวิตของตนเอง ใครที่มีปัญหากับแฟนกับเพื่อนหรืออะไรก็แล้วแต่คุณจะเฉดตัวเองออกมาแล้วเราอาจจะมีการ เดินทางตามล่าหาความฝันตัวเอง โดยการไปพักผ่อนบ้าง อาจจะเปลี่ยนจาก บ้านของเราไปเป็นบ้านเพื่อน หรืออะไรก็แล้วแต่อาจจะไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือเรียกได้ว่า สิ่งที่ตั้งใจเอาไว้เนี่ยนะคะภาพโดยรวมแล้วถือว่าประสบความสำเร็จได้ดี อาจจะมีเรื่องจุกจิกกวนใจบ้างนะคะ แต่ในภาพรวมของเดือนนี้สำหรับคนที่เกิดในวันพุธเนี่ยนะคะ ถือได้ว่าเป็นคนที่ประสบความสำเร็จมากมึง ตื่นเต้นมาก ในเรื่องของการเงินเงินเด่นมาก วันพุธบอกว่าไม่เป็นไรเรื่องอื่นช่างมันเถอะค่ะ <laughs> เรื่องอื่นช่างมันเถอะแต่ในเรื่องของการเงินคือเงินดีมากใครที่มีเหตุที่ต้องเลิกกับแฟนไปส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่และมาในเดือนมกรานี้นะคะภาพรวมของเดือนมกราของคนวันพุธนะคะ คุณจะได้พบได้เจอกับคนที่ <laughs> พร้อมดูแลทุกสิ่งทุกอย่างโดดเด่นมากในเรื่องราวของความรักนะคะอาจจะมีเรื่องที่มันจุกจิกกวนใจบ้างนะคะแต่ก็ถือว่าในเรื่องงานคือดีเยี่ยมดีมาก คนวันพุธนี่เด่นมากในเรื่องของการงานนะคะ จะเริ่มมีชื่อเสียงเด่นดังในแวดวงสังคมของคุณ และสิ่งที่สำคัญกว่านั้นเรียกได้ว่าคุณจะต้องมีการติดต่อสื่อสารระหว่าง ต่างประเทศนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการค้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นการติดต่อธุรกิจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความรักเด่นมากในเรื่องราวของความรัก อาจจะได้เจอสายเปย์อาจจะได้เจอกับคนที่เรียกได้ว่าไม่คาดคิดไม่คาดฝันว่าชีวิตนี้จะได้เจอและชีวิตแม่งจะพลิก การเป็นอยู่แม่งจะดีขึ้น เงินแม่งจะดีขึ้นแล้วทุกอย่างแม่งจะดีขึ้นแบบมากๆเลย ดีใจด้วยนะคะ หลังจากที่คุณเนี่ยฝ่าฟันกับชีวิตมาค่อนข้างสมบุกสมบันและเหนื่อยมาก ไม่ต้องเหนื่อยต่อไปแล้วนะ หลายๆอย่างเริ่มลงตัวขึ้นแล้วนะ เอาละค่ะ ขอให้คุณวันพุธนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญ คิดหวังสิ่งใดจำเอาไว้ เงินดีงานดีความรักดี <laughs> ส่วนที่เหลือคุณจะนำพาตัวเองให้ไปดีเช่นนี้ได้อย่างไร ก็แล้วแต่จริตของแต่ละคนนะคะ ขอบคุณที่รับฟังจบคลิปนะคะ